สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับ รับชมการถ่ายทอดสดนะครับในฟุตบอลนะครับกองสลากพลัสลีกนะครับ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ หรือว่าไทยลีกสามนะครับบนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ สำหรับวันนี้ครับสมุทรสาครซิตี้นะครับก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของนะฮะนนทบุรีครับสบุญมีฤทธิ์นะครับกางเกงสีดำนะครับ อ่าแล้วมาเกมเริ่มครับเป็นทางด้านของสาครครับออกตัวก่อนนะครับ เริ่มเล่นก่อนครับ เมื่อนี้จังหวะการให้บอลจานใจบอลนี้อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ เพราะว่านะครับมีฝนตกลงมานะครับ บางช่วงนะครับมีน้ำขังเลยครับน้ำนะครับแม่สาครนะครับ อ่าแล้วครับแม่นพเก้าวางยัดมาในกรอบแล้วขึ้นลูกนี้หายหรือเปล่าโอ้โหยังอยู่ครับ จังหวะของดิยุบบีลัมบอลสตาร์บอกว่าณัฐพลครับนี่ฮะ น่าจะ เอฟ ซี ครับประตูของนะครับนนทบุรียูไนเต็ดมานะครับ ขวาตรงนี้ครับโอ้โหต้องทุบเลยครับ ต้องออกแรงเซฟครับ ซ้ายครับเปิดโค้งหนีมือครับแล้วขึ้นลูกนี้ครับมาแล้วบีรามใส่ขวาเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับมาก่อนเลยครับนี่นะครับสวยงามจริงๆครับประตูนี้ครับเนี่ยครับ ดียุบบีลัมนะครับหมายเลขสิบครับมาศูนย์หน้ากัปตันทีมโอ้โหครับได้เฮกันก่อนเลยครับมาสำหรับแฟนบอลเจ้าบ้านนะครับสุดยอดนะครับคุณกันกวีฮะบอกว่าสู้ๆครับสาครครับมาใหม่อีกแล้วบีรัมใส่ซ้ายลูกนี้ติดเซฟโอ้โหครับมากันเรื่อยๆเลยครับโตมาครับ
อาบอกว่านี่นะครับ
เอาแล้วมาเข้าทางครับวีรพัฒน์วีรพัฒน์ใส่ขวาเรียบร้อยครับโอ้โห โอ้ประตูนี้สวยจริงๆครับนะครับวีรพัฒน์เชียร์ลำนะครับหมายเลขสี่สิบเอ็ดแล้วครับโอ้โหนี่ครับ สุดยอดแล้วครับ จังหวะเดี๋ยวดูนะจังหวะภาพช้านะครับบอลทะลักมาเข้าทางพอดีครับตอนนี้นะครับ คะแนนเท่ากันนะครับต้องลุ้นประตูที่เสียกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นครับมีโอกาสทำได้ต้องทำแล้วครับ วีรพัฒน์ ฝากมาที่วรพัฒน์เชียร์ลำ เล่นกับวีรพัฒน์มีกำไรครับซ้ายลูกนี้ครับสะดุดแล้วก็วรพัฒน์ใส่ขวาโอ้โหข้ามคานเลยครับ อู้ได้ใจเลยครับแม่ วีรำดึงจังหวะแล้วปัดมาตรงกลางแล้วแล้วยิงสวนเลยครับยังติด จังหวะสองครับนนท์ต้องทีแม่บอลทางขวามาที่วีรพัฒน์วางยัดมาจากนี้โอ้โห โอ้โหครับจำครับสุดหน้ากัปตันทีมนะครับประตูที่สองครับในนาทีที่สามสิบสองนะครับได้มาจากการยิงของนะครับวีรพัฒน์เชียรัมนะครับเอ้าแล้วนนทบุรีปาดมาจากนี้สิทธิกรบอลขึ้นมาเองครับ แล้วมองไกลๆครับเปิดยาวๆมาที่บีรัมแล้วขึ้นลูกนี้ครับมาโอ้แล้วแถวสองวรพัฒน์ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับ โอ้โหครับ วีรพัฒน์เชียรัมอีกแล้วครับนี่นะครับมาจังหวะเก็บตกได้ครับเนี่ยโอ้โหครับสองประตูในเกมนี้ครับนี่นะครับครับตอนนี้อยู่อันดับสามนะครับ แต่ว่างานยังไม่จบเลยครับ เพิ่งจะเริ่มครึ่งหลังเท่านั้นแหละครับ ออกบอลมาทางที่นะครับนพเก้า ยกมาจังหวะนี้ก็ไม่ผ่านนะครับ ติดอยู่ที่ทางด้านของนนท์ อ่าแม่พัชพลครับให้มาที่ดอสันโตสเปิดมาจังหวะนี้ได้โขกแล้วก็โอ้โหนิดเดียววีรพัฒน์มีกำไร ให้มาที่บีลัมแล้วบีลัมบอลตกติดพื้นแล้วยกลูกนี้โอ้โหติดเซฟแฮตทริกวรพัฒน์ยกมาที่บีลัมแล้วสอดมาตรงนี้แล้วชิปสวนโอ้โหเบาไปใครแตกไล่มาแล้วครับมาสำหรับนนทบุรีครับยูไนเต็ดครับสองบุญมีฤทธิ์นะครับ นี่ครับเป็นทางด้านหมายเลขเก้านะครับเป็นครับมาวรพจน์นะครับ นพเก้าวางยาวเลยครับมาที่บีดัมอ่าครับมาดึงเข้าขวาบีดัมแล้วไหลมาจังหวะนี้เป็นวรพัฒน์เชียรัมจะยกโอ้จะโยกลูกเอาแล้วหลุดมาจังหวะนี้ครับมาแล้วดอสโตสหลุดเดี่ยวมาจังหวะนี้แล้วยิงสวนเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับ โอ้จังหวะของนะครับเนี่ยดอสซันโตสครับลีมานะครับ โอ้ครับบอลจังหวะไปติดน้ำอีก เอาละแม่บีรัมกระชากไปทางซ้ายแล้วแตะเข้ามาในกรอบเขตโทษบีรัมแล้วเปิดยัดมาตรงกลางแล้วแปะโอ้โหจังหวะนี้ครับ เออไม่ได้ครับ โอ้ครับต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ เอาเท่าที่รู้นะครับ สำหรับใครที่รู้นะครับแม่ข้อมูลเชิงลึกนะครับก็ ส่งกันมาได้นะครับสำหรับนะครับในคอมเมนต์นะครับ จะได้เป็นความรู้ให้กับนะครับทีมงานด้วยนะครับ อ่านแม่บอลของนะครับ วีชัย อ่าโอ้โหแล้วก็นกหวีดยาวๆนะครับแม่ผู้สินก็เป่านกหวีด นะครับหมดเวลาการแข่งขันแล้วครับแม่สาครนะครับ เจ้าบ้านนะครับเปิดบ้านครับเอาชนะนนทบุรียูไนเต็ดนะครับนนท์ สบุญมีฤทธิ์นะครับสามประตูสอง